อยากบอกว่าซองเนี้ยเขามี 2 ร่าง มีทั้งปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีเชื้อราไตรโคเดอร์มา เอาไปบำรุงต้นไม้ทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ป้องกันเชื้อราโรคพืชต่างๆ ได้ด้วยนะครับ วันนี้คุณหนึ่งจะพาไปรู้จักกัปตันไตรครับเขาเป็นไตรโคเดอร์มาชนิดอัดแท่งนั่นเองครับ ตรงนี้เป็นสูตรเชื้อเข้มข้นของกัปตันโคโค่มาในรูปแบบซองนะครับขนาด 1 กิโลกรัมใช้งานง่ายครับฉีกซอง แล้วเปิดใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าด้านในจะเสียหายครับ เพราะว่ามาในรูปแบบซิปครับใช้งานง่ายสะดวกครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดซิปให้แน่นไปวางไว้ในที่ร่มได้เลย ในพื้นที่เราโรยหว่านนะครับ จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีครับ โดยเขาจะปล่อยธาตุอาหารแล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มาออกมาอย่างช้าๆนะครับ สามารถใช้งานได้นาน ข้อควรระวังสำหรับการใช้นะครับ ควรใช้ของการป้องกันนะครับ แล้วก็บำรุงเท่านั้นนะฮะอย่ารอให้เกิดการระบาดรุนแรงก่อน ใช้ในช่วงแสงแดดอ่อนนะครับ จะโรยรอบทรงพุ่มก็ได้ หรือขุดหลุมลึกลงไปสัก 10 เซนฝังกลบครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบนี้ง่าย ๆ เลยครับ หากใครต้องการกัปตันไตรซองนี้นะครับ แต่พิกัดไม่ขึ้นหน้าจอให้ทักหาข้อความคุณหนึ่งได้เลยนะครับ หรือกดติดตามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณหนึ่งจะแจ้งรายละเอียดไปให้อีกทีนะครับ